ออกมาเทถุงเท้าและสาระลูกด้านหน้าประตูเลยค่ะ สีน้ำตาลนะคะหมดรอบหมดเวลาได้แล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ แต่เราก็มือสีน้ำตาลนะจ๊ะเด็กๆลูก ไม่ทราบสีถามได้นะลูกนะ ข้อมือสีน้ำตาลจ้ะ สีน้ำตาล ลูกสาวลูกชาย สำหรับวันนี้เจอที่นี้แจ้งขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะโอกาสหน้าขอเชิญเข้าเล่นใหม่ได้จ้ะไม่ทราบสีถามได้นะคะ
ไหนรู้ไหมเราจะมีห้องลับของเรา
บอกพี่ลงมาเลยค่ะสไลด์บ้างลงมาเลย